หมายความว่าอย่างไรเดย์ฟรีแมนแชร์โพสต์ของหนุ่มกะลานะครับคุณหนุ่มกะลาโพสต์เกี่ยวกับการเลือกตั้งเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจนมีผู้คนนับแสนนับล้านให้ความสนใจเนี่ยทวนข้อมูลเนี่ยนะฮะคือหนุ่มกะลาเขาถามว่าสวไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนเลือกสวแล้วทำไมสวถึงต้องมาทำหน้าที่ตัดสินชะตาชีวิตของเราทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างกึกก้องอย่างกว้างขวางกดไลค์กดแชร์ทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากอันนี้ต้องพูดกันให้ชัดเจนก่อนนะครับโอ้โหเป็นปรากฏการณ์นะเหมือนกับเป็นการคอเอาแล้วหลังจากนั้น คุณเดย์ฟรีแมนก็แชร์โพสต์ออกมาแล้วก็เขียนแคปชั่นก็เลยต้องถามว่าเอ๊ะหมายความว่าอย่างไรฟังดูมันก็ทะแม่งทะแม่งเธอก็บอกว่าเห็นด้วยแต่มันเป็นเห็นด้วยว่าอย่างไร เธอบอกแบบนี้นะฮะคิดเหมือนกันเลยค่ะพี่หนุ่มผู้พิพากษาเราก็ไม่ได้เลือกมาแต่เขาก็มาตัดสินคดีเราเหมือนกันหรือว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาคะ ก็ไปคืออะไรฮะจะเอาสวไปเปรียบเทียบกับผู้พิพากษาอย่างนั้นเหรอครับมันเปรียบเทียบกันได้ด้วยเหรอคุณผู้ชมครับ เปรียบเทียบกันได้ด้วยเหรอนอกจากนั้นเจ้าตัวยังโพสต์ข้อความอีกนะครับว่าจุดยืนทางการเมืองของศิลปินดารานักแสดงบางคนใช้คำว่าบางคนนะไม่รู้ว่าหมายถึงใครคือตรงไหนได้เงินก็ไปยืนอยู่จุดนั้นแหละ เอ๊ฟังดูมันแปลกๆนะจุดยืนดาราศิลปินนักแสดงจุดไหนได้เงินก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็บอกว่าสวเหรอสวไม่ได้เลือกมาก็เหมือนผู้พิพากษาก็ไม่ได้เลือกหรือว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา เอ๊ะ บอกว่าเห็นด้วยกับคุณหนุ่มแต่ฟังไปฟังมาทำไม มันรู้สึกแปลงๆมันรู้สึกทะแม่งทะแม่งยังไงชอบกลนะครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับนั่นก็คือแกงฮังเลนะครับนี่ฮะ แกงฮังเลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นสูตรของแม่คำนะครับแม่คำนี่ก็คือแม่ของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง195 บาทนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่า300 กรัมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคล หรือว่าเพจ Easy New ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ชัวร์นะครับด้านล่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเป็นลิงก์ไลน์ของร้านยุคลนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละแค่เพียง195 บาทน้ำหนักเยอะเลยนะฮะ ไม่ต่ำกว่า350 กรัมนะครับทำสดใหม่นะครับเป็นสูตรเมืองปัวจากจังหวัดน่านและก็เป็นสูตรแม่คำนะครับแม่คำนี่ก็คือแม่ผมเองผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะฮะเพราะว่าผม แม่ผมทำให้ผมกินเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแกงฮังเลถ้าใครเป็นคนเหนือ หรือคนที่เคยรับประทานอาหารเหนือเนี่ยจะรู้เลยว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมันจะอร่อยเป็นอย่างมากและผมก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเนี่ยฮะหนึ่งชุดจะใส่กล่องพลาสติกอย่างดีนะฮะเอาไปเวฟได้เลยนะครับหนึ่งชุดนี้ใส่กล่องพลาสติกอย่างดีชุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วด้านในครับขอนะฮะ ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะฮะ เห็นไหมครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ซีลอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะบรรจุนะบรรจุเสร็จห่อบับเบิ้ลอีกนะครับเพื่อให้ของที่จะไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันดีที่สุดเห็นไหมฮะสีสันน่าทานมากนะครับสีอันนี้ออกมาจากช่องฟรีซนะครับ นะมันก็จะเป็นไข่นิดหน่อยแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ไปแกะออกจากถุงพลาสติกเนี่ยนะครับแล้วก็เทใส่ เนี่ยกล่องพลาสติกเนี่ยนะฮะหรือจะชามที่บ้านคุณผู้ชมก็ได้นะครับจะไปอุ่นบนเตาแก๊สหรือจะไปเวฟเนี่ยง่ายที่สุดนะฮะก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะผมก็เน้นขายของกินนะครับขายของชุมชนไม่ได้ไปแบมือขอใครนะครับเป็นของที่ อาชีพสุจริตอะนะครับและที่สำคัญผมภาคภูมิใจมากเพราะว่าแกงฮังเลนั้นเป็นสูตรต้นตำรับของที่บ้านผมเองนะครับของแม่คำและผมก็กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับส่วนใครที่จะมาว่าผมอ่านข่าวแล้วก็มาขายของนะครับ หากินอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ ไม่รู้จะไปต่อปากต่อคำหรือว่าเอามาคิดเล็กคิดน้อยทำไมนะครับผมทำมาหากินสุจริตไอ้คนที่ว่าผมนั่นสิครับคุณวันๆเนี่ยบ้านคุณรวยใช่ไหมไม่ต้องทำมาหากินใช่ไหมนะครับไม่ต้องทำงานหากินใช่ไหม คุณดูสื่อทุกสื่อดูทีวีทุกช่องดูทุกสถานีเขาก็มีโฆษณาหมดมีสินค้ามากมายกว่าผมซะอีกนะครับทุกช่องนั่นแหละครับเขาก็มีโฆษณาเขาก็มีสินค้าที่ต้องเอามาขายเอามาอะไรแบบนี้ผมกลับแปลกใจนะครับว่าพอเป็นยุคลปุ๊บนะครับบอกว่าเอ้ยเป็นอ่านข่าวขายของ เอาแล้วคุณดูทีวีทุกวันเนี่ยนะครับเขาไม่ขายของเหรอครับนะคนเขาอ่านข่าวก็มีของโฆษณาอยู่เต็มโต๊ะไปหมดบางรายการก็มีโฆษณาขายของพูดเป็นล่ำเป็นสัน พักโฆษณาเขาก็ขายของ นึกออกไหมครับผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมพอเป็นผมเนี่ย แล้วผมก็เลือกแต่ของชุมชนนะครับของชุมชนหมายความว่า ชุมชนก็ได้ประโยชน์ด้วย หลายอย่างที่เป็นของติดอันดับณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแหนมไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงเลยนะครับส่วนอันนี้เป็นแกงเลนะฮะแกงเลนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่า350 กรัมเห็นไหมฮะเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นออกมาจากช่องฟรีซนะครับมันก็จะแข็งแข็งหน่อยนะเนี่ยครับ อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเป็นอาหารเหนือที่ มีชื่อเสียงนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยมันจะบรรจุกล่องแบบนี้ นะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox กล่องข้อความนะครับหรือไม่ก็ด้านล่างครับชัวร์สุดจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็กด เข้าไปสั่งซื้อแล้วก็พูดคุยกับทีมงานได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยากสอบถามทีมงานเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้มีหลายเมนูหลายรายการเลยนะครับส่วนแกงเลนี้กล่องละ195 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคลก็มีจุดยืนชัดเจนนะครับเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะครับสไตล์แบบนี้แหละอ่านข่าวนะครับแล้วก็มีองค์กรมีทีมงานโอ้มันมีค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมครับเรา จ้างคนมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเขาก็มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลาน มีสามีมีภรรยานะครับก็ต้องหาเงินเราก็ต้องหาเงินเนี่ยนะครับมาดูแลเลี้ยงดูทุกคนนะครับแล้วก็ต้องมีสวัสดิการอะไรค่าเดินทางอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโอ้เดือนหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านข่าวด้วยนะครับแล้วก็เอาของชุมชนของดีของอร่อยเนี่ยมาฝากไว้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อจะสนับสนุนยุคลอีกหนึ่งช่องทางและก็ทีมข่าวยุคล กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่เอ็นดูและก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับ